คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงระบบเกณฑ์ทหารในปัจจุบันก็อาจจะมีคำถามว่ายังมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน ขณะที่หลายๆประเทศก็เริ่มที่จะทบทวนเรื่องของการรับทหารเกณฑ์มากขึ้นนะคะ วันนี้คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ ทำไมจะต้องมาให้ความสำคัญคุยกันเรื่องของระบบการเกณฑ์ทหารคะอาจารย์
จริงๆคงมีหลายประเด็นนะครับที่พูดคุยกันได้ครับแต่สำหรับเมืองไทยนะครับก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับธุรกิจของไทยก็จะบ่นกันว่าขาดแคลนแรงงานอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นการที่เอาคนหนุ่มนะครับเข้าไปฝึกทหารสองปีนะครับก็เลยเป็นจุดที่คงต้องตั้งคำถามกันบ้างแล้วถ้าเกิดเราดูปรากฏการณ์ทั่วโลกนะครับอย่างเช่นเราดูซีรีส์ใหม่นะครับของ Netflix นะครับที่ออกมาเรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาพอสมควรครับหนังเรื่องใหม่คือเรื่อง D.P นะครับเป็นเรื่องของการที่มีตำรวจของฝ่ายทหารนี่นะครับไปคอยดูว่าคนหนุ่มเกาหลีที่เข้าไปฝึกทหารนะครับทหารเกณฑ์มีใครหนีทหารบ้างทำให้พบเรื่องราวนะครับที่น่าตื่นตาตื่นใจก็คือการละเมิดสิทธิมนุษยชนในค่ายทหารเกณฑ์ของเกาหลีใต้ครับซึ่งก็เลยเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดการถกเถียงมากมายเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องทหารเกณฑ์ไม่ใช่เรื่องเฉพาะเศรษฐกิจแต่เป็นเรื่องการเมืองเรื่องสิทธิมนุษยชนด้วยครับ
คือถ้าไปดูแนวโน้มระดับโลกขณะนี้การเกณฑ์ทหารก็มีแนวโน้มลดลงเมื่อเทียบกับที่ผ่านๆมาด้วยใช่ไหมคะ
การเกณฑ์ทหารนั้นเกิดขึ้นมานะครับในฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกนะครับตอนที่จะทำสงครามกันเกิดการเกณฑ์ทหารขนาดใหญ่นะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สองครับตอนนั้นเกือบทุกประเทศในโลกต้องเกณฑ์ทหารกันแต่หลังจากนั้นการเกณฑ์ทหารก็ลดลงลดลงครับในตลอดระยะเวลาประมาณยี่สิบปีที่ผ่านมานะครับประเทศตะวันตกไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสสเปนอิตาลีเยอรมนีครับเลิกการเกณฑ์ทหารไปแม้ว่าจะมีบางประเทศนะครับที่เคยเลิกเกณฑ์ทหารกลับมาเกณฑ์ทหารใหม่อย่างเช่นยูเครนลิทัวเนียหรือว่าสวีเดนครับประเทศเหล่านี้อยู่ใกล้กับรัสเซียแล้วรู้สึกว่ารัสเซียอาจจะเป็นภัยคุกคามจึงต้องหาวิธีป้องกันตัวเองครับแต่โดยรวมๆแล้วการเกณฑ์ทหารอยู่ในขาลงทั่วโลกครับ
ทุกวันนี้เกาหลีใต้ก็ยังใช้วิธี ภาคบังคับใช่ไหมคะว่าผู้ชายทุกคนต้องเป็นทหารนะคะ
ถูกต้องเลยครับในบรรดาประเทศใกล้ตัวเราหรือคนไทยรู้จักดีนะครับอย่างน้อยมีสัก สองสาม ประเทศครับที่เกณฑ์ทหารผู้ชายทุกคนนะครับแล้วก็บางประเทศก็เกณฑ์ผู้หญิงด้วยนะครับที่ใกล้ๆตัวเราก็คือสิงคโปร์ครับผมก็เคยมีเพื่อนนักเรียนสิงคโปร์นะครับซึ่ง ก็จะมีอายุเยอะมากกว่าชาวบ้านเพราะว่าต้องไปเกณฑ์ทหารมาก่อนเป็นเวลาสองปีครับเกาหลีใต้อย่างที่เราคุยกันนะครับก็มีเกณฑ์ทหารแล้วคนฝ่าฝืนเกณฑ์ทหารมีสิทธิ์จำคุกสิบปีด้วยนะครับอิสราเอลก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีการเกณฑ์ทหารยาวนานถึงสามปี ประเทศเหล่านี้นะครับคือประเทศที่อยู่ใกล้กับประเทศที่ใหญ่กว่าหรือมีภัยคุกคามนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้อยู่ใกล้เกาหลีเหนือนะครับอิสราเอลอยู่ท่ามกลางอาหรับและสิงคโปร์ก็รู้สึกว่ามีภัยคุกคามจากประเทศเพื่อนบ้านมาเป็นเวลานานเพราะฉะนั้นประเทศเหล่านี้จึงต้องเกณฑ์ทหารเพื่อสร้างแสนยานุภาพเอาไว้ป้องกันตัวครับการเกณฑ์ทหารนะครับคือการเอาคนที่ทำงานทำการอยู่หรือเรียนหนังสืออยู่นะครับมาเป็นทหารซึ่งก็แปลว่ามันมีค่าเสียโอกาสเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นในทางเศรษฐกิจก็คือการเสียแรงงานโดยเฉพาะแรงงานหนุ่มสาวในยุคที่สังคมไทยกำลังเป็นสังคมสูงอายุครับในเวลาเดียวกันนอกจากเสียแรงงานสร้างเศรษฐกิจแล้วนะครับการเอาคนเหล่านั้นมาทำให้ภาครัฐต้องเสียทรัพยากรด้วยนะครับ ในด้านของสิทธิมนุษยชนการที่รัฐไปบังคับใครมาสักคนหนึ่งทำให้คนเหล่านั้นเสียอิสรภาพเสียเวลาซึ่งก็ต้องตั้งคำถามว่ามันมีเหตุจำเป็นขนาดนั้นหรือไม่โดยเฉพาะอย่างกรณีของประเทศไทยซึ่งไม่ได้มีภัยคุกคามจากสงครามเป็นเวลานานและภัยคุกคามทุกวันนี้นะครับมันก็เป็นภัยคุกคามอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งการฝึกทหารแบบทหารเกณฑ์ไม่น่าจะช่วยป้องกันภัยคุกคามเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งคำถามว่ายังมีความจำเป็นต้องคงอย่างนี้ไว้หรือไม่แล้วถ้าจะปรับเปลี่ยนนะครับของไทยก็อาจจะใช้เหมือนกับหลายประเทศทำก็คือเลิกใช้ทหารเกณฑ์หันมาใช้ทหารอาสามากยิ่งขึ้นครับ
แต่อย่างกรณีของอิสราเอลจากที่ดิฉันได้เคยไปดูงานบริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีจำนวนมากมาจากทหารที่ผ่านการทำงานในกองทัพแล้วก็ดูดูแล้วเขาภูมิใจมากเลยนะคะที่ได้เคยเป็นทหารนะคะ
กรณีของอิสราเอลนะครับก็คือการที่ถูกเกณฑ์ทหารเข้าไปนะครับสำหรับคนที่มีทักษะดีจะได้มีโอกาสต่อยอดทักษะด้วยโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีเทคโนโลยีหลายเรื่องครับถูกใช้ในการทหารอย่างเรดาร์ก็สามารถประยุกต์ใช้ในทางพลเรือนในเชิงพาณิชย์ได้อย่างเช่นบริษัทเวย่านะครับก็เอาเทคโนโลยีเรดาร์นะครับที่ใช้ในด้านการทหาร ไปใช้พัฒนานะครับกับการก่อสร้างทำให้เห็นว่าท่อต่างๆที่ฝังอยู่ในกำแพงของตึกเก่าๆมันอยู่ที่ไหนนะครับโดยไม่ต้องทุบตึกออกมาดูนะครับและใช้เทคโนโลยีคล้ายๆกันในด้านสุขภาพเช่นไปตรวจมะเร็งเต้านมของผู้หญิงได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจบออกมาจากทหารเกณฑ์ของอิสราเอลนะครับมีคนกล่าวว่าเหมือนกับไปเรียนมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเลยนะครับจบมาแล้วได้ทักษะได้เครือข่ายคือเพื่อนทหารเกณฑ์ด้วยกันแล้วไปทำธุรกิจด้วยกันอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่าไม่ใช่เป็นของเสียเปล่าแต่นอกจากช่วยรักษาความมั่นคงประเทศแล้วยังสร้างทักษะให้กับแรงงานรุ่นหนุ่มสาวได้ด้วยครับ
ไทยเองควรที่จะได้เรียนรู้อะไรคะจากแนวโน้มที่เกิดขึ้นในระดับโลกนะ
เราคงต้องประเมินกันใหม่นะครับว่าความเสี่ยงเรื่องความมั่นคงทุกวันนี้มันหน้าตายังไงมันยังใช่ความเสี่ยงที่ประเทศเพื่อนบ้านจะมาลุกรานเราหรือไม่นะครับแล้วถ้าไม่ใช่นะครับถ้าสงครามในโลกที่มันจะเปลี่ยนแปลงไป มันเปลี่ยนไปสู่สงครามใช้เทคโนโลยีสงครามใช้มันสมองในการสู้รบกันมากขึ้นการเกณฑ์ทหารแบบเดิมที่เคยทำกันมายังเหมาะสมหรือไม่ต้องตั้งคำถามครับและคงต้องดูว่าประเทศส่วนใหญ่ในโลกเลิกการเกณฑ์ทหารกันไปแล้วเพราะได้ไม่คุ้มเสียนะครับเพราะฉะนั้นเมืองไทยก็ควรจะพิจารณาปรับเหมือนกันว่าควรจะเลิกไปเลยหรือถ้าเกิดยังต้องมีนะครับต้องให้การเกณฑ์ทหารเป็นประโยชน์กับทหารเกณฑ์นะครับทำแบบอิสราเอลไม่ได้อย่างน้อยทำแบบน้องๆของอิสราเอลก็ได้ครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่อย่างน้อยรัฐบาลก็มีแนวความคิดอยากจะทบทวนเรื่องการเลิกการเกณฑ์ทหารซึ่งผมก็ขอเชียร์เต็มที่ให้รีบทบทวนเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนเลยครับ
โจทย์ความมั่นคงกำลังเปลี่ยนไปและซับซ้อนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะส่งผลต่อแนวคิดเรื่องของการเกณฑ์ทหารในไทยด้วย วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ